แล้วทำไมพวกไดโนเสาร์มันวิ่งหนีอะไรกันใหญ่เลยอะอันดูสิไซเรนเฮดมาอยู่นั่นจริงๆด้วยเหมือนขโมยไดโนเสาร์ใส่รถบรรทุกไปแล้วอะทันจัดการมันเลยทันยิง นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยมันยิงเราแอบก่อนเร็วแอบมันยิงเรา นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยโอ้ โอ้ยทันดูไดโนเสาร์สองตัวนี้ดิเท่มากเลยอะ
ใช่ไหม
โอ้โห ทันดูสิรถแม็คโครพวกเนี้ยมันไปไหนกันเนี่ยทำไมเยอะจังเลยอะ
ไปกันดูสิ
วิ ทันดูสิทำไมรถแม็คโครมันขุดหลุมเหมือนตอนที่มันดักไดโนเสาร์เลยอะ
ใช่ไหม
อุ้ยแล้วทำไมพวกไดโนเสาร์มันวิ่งหนีอะไรกันใหญ่เลยอะ อุ้ยอย่าบอกนะว่ามันหนีรถแม็คโครพวกเนี้ยที่กำลังขุดหลุมดักไดโนเสาร์อะ โอ้โห มันมาตั้งหลายคันเลยอะพากันขุดใหญ่เลยอะทัน อุ้ยทันดูนู่นสิ โอ้ยพวกแมคโครขุดหลุมใหญ่ขนาดนี้ถ้าไดโนเสาร์ตกไปจะเป็นยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของพวกไซเรนเฮดอะ ทันดูสิไซเรนเฮดมาอยู่นั่นจริงๆด้วย
จริงด้วยแม่ ไปดูสิ
โอ้ย อุ้ยมีรถบรรทุกโอ้โห นั่นไงเหมือนขโมยไดโนเสาร์ใส่รถบรรทุกไปแล้วอะทัน
สงสารเลยสาวแม่
จริงด้วยอะโอ้ยไดโนเสาร์
แม่มาเร็ว
โอ้ย โอ้โหมันมีไซเรนเฮดคอยคุ้มกันรถบรรทุกที่มันขโมยไดโนเสาร์ไปดูสิทันแม่ว่าเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วล่ะมาเอาปืนเร็ว จัดการมันเลยทันยิง นั่นแหละนั่นแหละมันอยากจับไดโนเสาร์ไปดีนะเฮ้ย เย้สำเร็จหุยทันมันมานู่นอีกจัดการมันเร็ว หุยพวกไซเรนเฮดดิอุ้ยนุ่นมาอีกตัวแล้วทันจัดการมันให้หมดเลย นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย เย้ สุดยอดอุ้ยทันแต่แม่ได้ยินเสียงอีกอะเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนเร็วเสียงตรงไหนไม่รู้เสียงมันมาจากตรงไหนไม่รู้ อุ้ยทันดูสิมีไซเรนเฮดหัวปืนด้วยอะเฮ้ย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 มันยิงเราแอบก่อนเร็วแอบมันยิงเราเฮ้ยโอ้ยโอ้ยก้มลงก้มลงเฮ้ยมันยิงเราก้มลง แอบทันแอบหลบก้มก้มก้ม
แม่กลัวมาแล้ว
ฮะโกโกวามาแล้วเหรอเย้ จัดการเลยโกโกวานั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยโอ้ยมันมาเพิ่มอีกตัวสู้ๆนะโกโกวาจัดการมันเลย
เย้กูว่าสุดยอด
โกโกวาเก่งที่สุดเลยอะท่านอุ้ยดูสิโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วเย้
บ๊ายบายนะกูกลัว
บ๊ายบายจ้าไดโนเสาร์ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายดูดิไดโนเสาร์น่ารักอะ <laughs> ดูสิท่านพวกแมคโครก็พากันกลับหมดแล้วเนี่ย